Hallo allerseits สวัสดีครับทุกคน มาพบกับครูปอ เรามาเรียนภาษาเยอรมันไปด้วยกันนะครับ อ่านสะกดไปด้วยกัน วันนี้เรามาอ่านบทสนทนาสั้นๆกัน อันนาบอกว่า Hier ist dein Bruder. Hier ist dein Bruder. อันเดรียพูด Ja, das stimmt. Ja, das stimmt. Das ist mein Bruder Rolf. Das ist mein Bruder Rolf. แอนนาก็พูดต่อ Und wer ist das? Und wer ist das? แอนเดรียตอบ Das ist seine Freundin. Das ist seine Freundin. Sie heißt Ellen. Sie heißt Ellen. แอนนาถาม Wie alt ist sie? Wie alt ist sie? แอนเดรียตอบ Ellen Ellen ist siebzehn. Ellen ist siebzehn. อีกทีหนึ่งนะครับ อ่านเร็วขึ้นเป็นรอบเดียว แอนนาพูดว่า Hier ist dein Bruder. แอนเดรียตอบ Ja, das stimmt. Das ist mein Bruder Rolf. แอนนาก็ถามต่อ Und wer ist das? แอนเดรียตอบว่า Das ist seine Freundin. Sie heißt Ellen. แอนนาถามต่อไปอีก Wie alt ist sie? แอนเดรียเลยตอบว่า Ellen ist siebzehn. เขาพูดอะไรกันบ้าง มาดูกันนะครับ Hier ist dein Bruder. นี่คือน้องน้องชายพี่ชายเธอเหรอ แอนเดรียบอกว่า Ja, das stimmt. ใช่แล้ว That is my brother Rolf. นั่นคือพี่ชายฉันเองชื่อ Rolf. Und wer ist das? อ้าวแล้วนั่นใครกันเหรอ นั่นใครกันนะแอนเดรียตอบ Das ist seine Freundin. นั่นคือเพื่อนของเขาไง Sie heißt Ellen. หล่อนชื่อเอเลน Und wie alt ist sie? ตอนอายุเท่าไหร่แล้วหรอ Ellen ist siebzehn. หล่อนอายุ สิบเจ็ด ปี สำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ